สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาสอนนักเรียนรายวิชาภาษาไทย เรื่องมารยาทในการฟัง การดูและการพูดสนทนาค่ะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มารยาทในการฟังมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่เพื่อให้เกียรติต่อผู้พูดและเคารพสถานที่ ฟังด้วยความตั้งใจตามองผู้พูด ไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการรบกวนหรือสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ฟังคนอื่น เมื่อพอใจให้ปรบมือหากรู้สึกไม่พอใจต้องรู้จักควบคุมตนเองไม่ให้แสดงกิริยาที่ไม่สุภาพออกมา ถ้าจำเป็นต้องออกนอกห้องควรทำความเคารพประธานก่อน จดบันทึกสาระสำคัญและข้อสงสัยไว้ถามเมื่อผู้พูดเปิดโอกาสให้ถามก็ยกมือขึ้นเพื่อขออนุญาตถาม ทีนี้มาดูมารยาทในการดูนะคะ มารยาทในการดูมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ ตรงต่อเวลาควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลาเล็กน้อยเพราะอาจมีการแนะนำหรือนัดหมายบางอย่าง ตั้งคำถามหรือถามความรู้หรือข้อสงสัยให้เหมาะสม รู้จักใช้ถ้อยคำและสำรวมกิริยาวาจาให้สุภาพ ไม่ติติงหรือวิพากษ์วิจารณ์ให้เสื่อมเสีย แสดงความตั้งใจสนใจในการดูด้วยกิริยาอาการสงบและแสดงให้เห็นว่าได้รับประโยชน์จากการดู ขอบคุณเมื่อดูจบแล้ว ไม่รบกวนผู้อื่นมีมารยาทและสำรวมในขณะดู ปฏิบัติตามระเบียบของสถานที่ แต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานที่ ต่อมามารยาทในการพูดสนทนามีข้อควรปฏิบัติดังนี้นะคะ สนทนาด้วยไมตรี จิตยิ้มแย้มแจ่มใส พูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ ตั้งใจฟังคู่สนทนาไม่ซุบซิบกับผู้ที่นั่งใกล้ๆ พูดด้วยความจริงใจ พูดในสิ่งที่เป็นจริง และใช้ถ้อยคำพูดสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ไม่แสดงกิริยาหรือสีหน้าที่ไม่เหมาะสมเคารพและให้เกียรติผู้ฟังเสมอ เลือกหัวข้อสนทนาที่เป็นกลางอยู่ในความสนใจของคู่สนทนาหรือคนส่วนใหญ่ รู้จักขอโทษเมื่อพูดผิดพลาด ถ้าความเห็นไม่ตรงกันควรขัดแย้งอย่างนุ่มนวลไม่ใช้อารมณ์ รู้จักไกล่เกลี่ยประนีประนอมหรือเปลี่ยนบทสนทนาในบางโอกาสเพื่อลดความขัดแย้ง ให้โอกาสคู่สนทนาพูดบ้าง ไม่พูดส่อเสียดกระทบกระเทียบข่มขู่ดึงดันเพื่อเอาชนะ ไม่นินทาให้ร้ายผู้อื่นและไม่ซอกแซกถามเรื่องส่วนตัวของผู้ที่เพิ่งรู้จัก เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน มารยาทในการดู การฟัง และการพูดสนทนา ไม่ยากเลยนะคะ ท้ายคลิปนี้ครูก็มีแบบฝึกเรื่องนี้ให้นักเรียนได้ฝึกทำกันค่ะ ไปเริ่มทำแบบฝึกกันเลยค่ะ บ๊ายบาย